วิธีการสั่งจิตแฟนเก่าให้กลับมาหาคุณแบบด่วนๆกฎการมีอำนาจในใจของแฟนเก่าครับจำไว้ว่ายิ่งคุณทำตัวให้มันดูหายากแฟนเก่ามันจะยิ่งอยากได้แต่ถ้าคุณยิ่งทำตัวให้มันดูหาง่ายคุณจะดูไร้ค่าสำหรับสายตาของแฟนเก่าถ้าแฟนเก่าทักกลับมาถามว่าเนี่ยคุณน่ะมีคนใหม่แล้วหรือยังแล้วถ้าคุณปากไวใจเร็วครับบอกว่าเนี่ยฉันน่ะยังไม่มีใครฉันรอคุณอยู่คนเดียวคุณดูหายากหรือคุณดูหาง่ายการที่แฟนเก่าทักมาถามว่ามีคนใหม่แล้วหรือยังไม่แปรผันตรงว่าจะกลับมามันแค่เช็คกับว่าตอนนี้คุณดูหายากแล้วหรือยังหรือยังดูหาง่ายแบบไร้ค่าอยู่เหมือนเดิมครับการที่คุณดูเป็นคนหายากเนี่ยมันจะมีหลักการ7ข้อครับ และจริงเรื่องนี้นะครับมาจาก how to program นะครับ your subconscious mind คือคุณนะ ต้องเปลี่ยนวิธีคิดใหม่ก่อน แล้วเดี๋ยวมันจะไล่ตามคุณครับคนที่แฟนเก่าเนี่ยจะรู้สึกว่าคุณหายากเนี่ยคืออะไรครับ คุณทำตัวเหมือนคุณมีตัวเลือกครับ และไม่เคยต้องร้องขอ ให้เขาอยู่ถ้ามันจะกลับมาเนี่ย ทุกอย่างมันจะต้องดีมากกว่าเดิมไม่ใช่กลับมาเพียงเพราะมันเหงา หรือเราเหงาครับสองครับคนที่แฟนเก่าจะรู้สึกว่าคุณหาง่ายกันเลยนะครับ ยอมอยู่ตรงนั้นเสมอครับและทำให้แฟนเก่ารู้สึกว่าคุณไม่มีที่ไปยอมอยู่ตรงนั้นน่ะหันมาเมื่อไหร่ก็เจอถ้าทักแชทมาเดี๋ยวคุณก็ตอบแต่คนที่อยู่เหนือความคิดของเขาก็เลยครับไม่ได้สนใจ และกล้าที่จะถอยออกมาเมื่อไหร่ก็ตามแต่ที่รู้สึกว่าเขาไม่ชัดเจนครับเพราะคุณเห็นคุณค่าของศักดิ์ศรีตัวเองมากกว่าแฟนเก่าของคุณ3ครับนะคนที่แฟนเก่าจะรู้สึกว่าคุณเนี่ยหาง่ายเลยครับนะไม่มีการตั้งกติกาอะไรเลยในความสัมพันธ์นะครับถ้ากลับมาก็ขอให้กลับมาอยู่แบบเดิมก็ได้นะครับไม่ต้องท้าทายหรือไม่ต้องพยายามอะไรทั้งสิ้นนะกลับมาคุยกันแบบดีๆมันจะคุยกันแบบดีๆได้ไงครับเขาออกจากชีวิตของคุณไปเพราะมันหมดรักแล้วคุณก็กลับมาคุยแบบดีๆคนมันจะกลับมาหาคุณเพราะความอยากคนมันกลับมาหาคุณเพราะมันต้องการให้คุณสนองความอยากในความคิดของมัน เพราะเนี่ยคนที่จะอยู่เหนือความคิดแฟนเก่าได้เลยครับถ้ากลับมามันต้องมีอะไรเปลี่ยนแปลงแบบใหม่ๆไม่ใช่กลับมาแค่ความเคยชินอันต่อมาครับเขาไม่กลับมาครับถ้าคุณทำตัวหาง่ายคือแฟนเก่ารู้สึกว่ากลับมาเมื่อไหร่ก็ได้ไม่เห็นมีความท้าทายเลยทำให้แฟนเก่ารู้สึกว่า ถ้าเขาจะกลับมาได้เนี่ยเขาต้องพิสูจน์ตัวเองบางอย่าง5ครับคนที่ยังดูหาง่ายเลยยังคงเป็นคนเดิมไม่มีอะไรใหม่ๆนะครับที่ทำให้แฟนเก่าตื่นเต้น แฟนเก่ามันจะกลับมาเพราะอะไรคุณกระตุ้นสารเคมี2ตัวคือโดพามีนกับเอนโดรฟินโดพามีนคือความตื่นเต้น เอนโดรฟินคือความสุขเพราะงั้นเนี่ยคนที่ดูหายากเลยครับเปลี่ยนแปลงตัวเองให้น่าดูนะครับและน่าดึงดูดมากขึ้นพัฒนาตัวเองที่ทำให้แฟนเก่ารู้สึกว้าวและน่าหลงใหล 6ครับคนที่ทำตัวดูหาง่ายและแฟนเก่าไม่กลับมาเลยพร้อมรับฟังเนี่ยคุณอกหักมาจากคนใหม่ใช่ไหมคนใหม่มันทำคุณเจ็บใช่ไหมคุณเล่าฉันมาเลยคุณระบายกับฉันได้เลยฉันพร้อมจะเป็นที่พักพิงให้สำหรับหัวใจของคุณทำตัวเป็นที่ปรึกษาซะงั้นครับในขณะที่คุณอยากเป็นคนรักของเขาไม่ใช่เหรอครับมันแค่เห็นว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่หลอกง่ายคนหนึ่งในความสัมพันธ์ครับ คนที่อยู่เหนือความคิดของแฟนเก่าก็เลยครับสร้างความรู้สึกขาดหายให้กับแฟนเก่า ให้มันเห็นว่าเห็นไหมการไม่มีฉันในชีวิตเนี่ยชีวิตของแกนี่มันจะต้องสำนึกอะไรบ้างนะคุณคือเขาจะต้องเห็นว่าการขาดคุณไปในชีวิตเนี่ยมันทำให้ชีวิตของเขาย่ำแย่อย่างไรครับ7ครับนะคนที่ดูหาง่ายเลย คิดว่าการรอไปเรื่อยๆแล้วแฟนเก่าจะกลับมา แต่คนที่อยู่เหนือความคิดกันเลยครับเขาทำให้ทุกอย่างเป็นแรงดึงดูด ใช้วิธีการโน้มน้าวใจให้อีกฝ่ายเนี่ยอยากกลับมาครับและทำให้อีกฝ่ายเนี่ยรู้สึกเสียดายครับเพราะงั้นเนี่ยจำไว้ครับยิ่งหายากยิ่งอยากได้แต่ถ้าคุณยิ่งทำตัวหาง่ายคุณจะยิ่งไร้ค่าครับถ้าคุณอยากทำตัวให้มันดูหายากเนี่ยครูคมมี10วิธีครับการพัฒนาตนเองครับ ให้แฟนเก่า อยากกลับมาครับให้พิมพ์รหัสว่าครูคมห่วงใยครับ เดี๋ยวบอทจะส่งทั้ง10วิธีนี้ให้กับคุณทั้งหมดเลยครับ